มันขึ้นไหมวะ ดูดิ มันขึ้นไหมวะ คลิปเชี่ยอะไรวะเนี่ย คลิปอะไรวะเนี่ย คลิปเชี่ยอะไร เอ้ยไลฟ์สดได้วะดูดิ ใช่เหรอ
ลงไม่กี้หนึ่งอันอ่ะ
ใช่เหรอ เออว่ะระยะสดได้จริง ได้อะได้อะได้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 จริงอันนี้ได้จริงอะเปล่าวะ ใช่ไหม ไม่ได้จริงว่ะ เฮ้ย ได้ได้ได้จริง อันนี้ได้จริงอะ ลองดูดิได้จริงไหม
เอ้ยที่จริงลองไลฟ์เลยก็ได้
เออลองไลฟ์ดูก่อน
เออว่ะระยะสดได้จริง ได้อะได้อะได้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 จริงอันนี้ได้จริงอะ
แล้วยังไงทีมงานก็มีอยู่ไม่ใช่เหรอ
เปล่าวะ ใช่ไหม ไม่ได้จริงว่ะ เฮ้ยได้ได้ได้
เฮ้ยขึ้นได้จริงว่ะเฮ้ยเฮ้ยดีว่ะไอ้ได้แล้วพรุ่งนี้เจอกัน
ลองไลฟ์ดูก่อน
ก็